สวัสดีครับ เดี๋ยวมาสาธิตนะครับ น้ำยา KB นะครับสลายคราบฝังแน่นล้างช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า คุณภาพล้างออกไม่ออกเนี่ยฮะ คราบน้ำมันนะครับคราบความร้อนนะครับ ที่อยู่ด้านล่างตัวนี้ครับล้างไม่ออกนะครับ ต้องใช้น้ำยาตัวนี้ครับ เดี๋ยวฉีดน้ำยาก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รถประมาณ4 ปีครับวันนี้ ดูนะครับ ดูเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ล้างออกแน่นอน นี่ครับ เคล็ดลับ ล้างรถนะครับ เดี๋ยวล้างขายเลยครับอัพราคาหน่อย นี่ครับ ไม่ต้องห่วง ให้ KB จัดการให้ เห็นไหมครับ นี่ดูนะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ คราบไหลเยิ้มเลยนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากฉีดน้ำยาทิ้งไว้แล้วนะครับ ล้างครับล้าง เห็นไหมครับ ล้างคราบฝังแน่นช่วงล่างนะครับ KB ซ้ำอีกรอบนะครับ สนใจสินค้ากดสั่งแล้วหรือว่าเปิดสั่งได้เลยนะครับตอนนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ ล้างได้หมด จะเนรมิตรถเก่าๆนะครับให้กลับมาใหม่ นี่นะครับ ต้องโซ่สเตอร์นะช่วงล่าง เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับน้ำยา KB นะครับ โอเค